ก็ได้เรียกว่าเป็นงานที่แบบใกล้ชิดกับพวกเรามากเลยนะครับเป็นของซิมเศรษฐีเนาะที่เรา
อืมครับ
ใช่ครับ
ได้ทำงานร่วมกันครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันเองเนาะงานนี้
ใช่แล้วก็แบบมีให้แฟนๆสุ่ม
ครับผม
Lucky Fan แล้วก็แบบมีเล่นเกมอะไรกันด้วย ก็สนุกสนานครับผม
ครับซึ่งกิจกรรมในงานก็จะค่อนข้าง exclusive เลยครับได้เจอพวกเราแบบใกล้ชิดแล้วก็มีทั้งได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้ดูโชว์พิเศษของพวกเราด้วยครับผม
อือฮึ
ครับผม
ใช่ไหม
ซีรีส์ซีซั่นสองเพิ่งจบไปอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม อ่ะ
กระแสเป็น
อ่ะครับผมก็สำหรับซีซั่นสองก็ก็ถือว่าเป็นการปิดปิดตำนานซีรีส์บังเอิญรักได้ค่อนข้างสมบูรณ์ทั้งในเอ่อบทของตินแคนหรือว่าตัวเรื่องอื่นๆใน
อือฮึ
character ต่างๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดทั้งสองซีซั่นด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับผม
ครับผม อือฮึ ครับ
ครับ
ก็
ได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบซีรีส์กันด้วย
อ่าครับ
อ่าก็ต้องคนนี้เลยครับ
ก็ ในแต่ละ part นะก็จะมีเพลงของแต่ละ
อืม
นักแสดงแต่ละคนแบบนี้ครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติฮะเพราะว่าของผมเนี่ยเป็นทางพี่เอกได้ทำให้
อืม
ส่วนเพลงรวมก็จะเป็นพี่ไม่โยโจ
พี่พี่ไม้พี่เป้พี่เป้
พี่เป้วงไม้ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับของผมก็เป็นพี่บ๊อบบี้สามบาทห้าสิบครับผมก็โจโจดีครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าท้าทายดีฮะ
อืม
ครบหนึ่งล้านวิวแล้วรู้สึกไงบ้างคะเจ้าความรักของแฟน
ก็ ก็รู้สึกใกล้ดีครับผม
ใกล้อะไรครับ
ไม่เนี่ยใกล้เหลือเกิน
เออนี่ไง
เพลินไปหน่อยครับผมก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกวิวก็อยากให้เพลงมันติดหูเพราะว่าเพลงมันสนุกฟังสบายครับผม
เต้นด้วย
ใช่เต้นด้วยครับ
มีนะคะ เพลงรักเป็นรักเธอไปแล้ว
ครับ ก็ถือไปแล้วจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำ cover กับนีออนเฉยๆนะฮะเพราะว่าตอนแรกคุยกับทางพี่ก้องทางผู้จัดว่าแบบเออตอนแรกพี่ก้องก็บอกว่าเออตินเนี่ยจะร้องเพลงอะไรยังไงได้บ้างแต่ก็เราคุยแล้วรู้สึกว่าตินไม่น่าจะมาร้องเพลงอยู่ครับก็เลยไม่ได้มีเพลงส่วนตัวของตินออกมาครับผมแต่ว่าเป็นทำเป็น
อืม
cover กันแทนครับผม
อืม
อืมปกติเป็นนักแสดงพอมาร้องเพลงรู้สึกยังไง
อืม
ครับก็ <laughs> รู้สึกจริงๆตอนแรกกดดันนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนไม่ได้ร้องเพลงมาตั้งแต่แรกแบบนี้ฮะแต่พอเข้ามาตรงเนี้ยพอเราได้พัฒนาไปเรื่อยๆได้เรียนได้อยู่กับมันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเริ่มชอบเริ่มหลงรักการร้องเพลงขึ้นครับ
อืม อืม
แฟนกับ
โอ้ยของเพิร์ธไม่ได้ร้องเพลงแต่ต้นแต่ผมเพี้ยนแต่ต้นเลยครับ เมื่อก่อนคือเพี้ยนมากครับผม
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็ยังเพี้ยนอยู่ดีครับผมแต่ว่าน้อยลงแล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็พัฒนามาเรื่อยๆก็คือแบบเราก็ต้องปรับตัวให้ทันนะครับผมใช่
อืมอ่ะผมครับก็จริงๆก็จริงๆมินก็ปกติก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงเท่าไหร่ไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่ครับตอนแรกๆก็แบบไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยซ้ำครับแต่ว่าพอมาได้โอกาสมาก็ต้องพยายามทำอย่างเต็มที่ก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผมก็เป็นไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับผม
อืม
ก็สุดท้ายให้ฝากผลงานของแต่ละคนนะคะ
นี่เลยเมื่อเช้าคุณเพิ่งไปมา
ครับผมก็กำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับ
เฮ้ยพูดคำหยาบ
อื
<laughs> ไม่ใช่ชื่อเรื่องชื่อเรื่อง
มไม่ อ๋อ
จะฉายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับผม
ครับผม
ผิดผิดเหรอครับ
เอาใหม่ เอาเอาใหม่
บอก อ๋อ Tell me the world I love you ฮะ
เออ
yeah เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ได้เผื่อ inter fan อ่ะจะฉาย
เอ อ
อ่า
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็มีคอนเสิร์ต Boyfriend ที่จะวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆตามมายังไงอยากให้ติดตามกันนะครับ
อืม ครับ แล้วก็ของของมีนก็มีวอนเธอครับเป็นภาพยนตร์เหมือนกันเข้าฉาย ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์อื่นๆเหมือนกันครับผมใกล้ๆนี้ก็น่าจะได้บอกกันทุกคนเหมือนกัน
ครับผมก็มีโปรเจกต์ Seven Song ครับผมแล้วก็ซีรีส์จีนฮะที่เล่นกับนักแสดงจีน
อืม
ด้วยครับผมก็ถ่ายทำไปแล้ว เบื้องต้นก็ประมาณ ห้า คิวเนาะ
ห้าคิวแล้วใช่
ครับผมก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับผมว่า on air ที่ไหนเมื่อไหร่ครับผม
ขายงานหน่อยฝากซิมเศรษฐี
โอเคได้
ครับผมก็อยากจะฝากซิมเศรษฐีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมก็รักซิมเศรษฐีนะครับ
<laughs>
รักมากนะครับ
เฮ้ย
<laughs> ครับ